ทำเป็นเห็นไหมน่ะ ทำเป็นแหมมานั่งจ่องบ่อง เบอร์วัง ไปนั่งดีๆ ไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรล่ะสนู้ปปี้หนูอะไรล่ะเนี่ยฮะ เนี่ยเปลี่ยนน้ำให้ใหม่เนี่ยฮะ ไปเลย ไปกันเถอะ นั่นแหละ ทำเป็นกระหน่องกระแหนงกระหน่องกระแหนงอะไรเนี่ยอะไร โอ้โห เอาให้เต็มที่ลูก เต็มที่